เพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ได้แค่สามชิ้น มีดนี้นะครับ มีดเก่านะครับ เรียกเก่าหรือว่าเรียกโบราณก็แล้วแต่นะครับ คนที่จะเรียกนะครับ สองสามชิ้นนะครับ แล้วก็สตางค์รูนะครับ สตางค์รู 5 สตางค์ครับ แล้วก็น่าจะเป็นดาบนะ อันนี้ ดาบนะครับ ของเก่านะครับ ดาบเก่าเพิ่งได้มาวันนี้ครับ สดๆ ร้อนๆ นะครับ ทั้งหมดก็สามชิ้นนะครับ ผลงานวันนี้ครับ